สวัสดีค่ะ วันนี้มีล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ เข้ามาใหม่อีกแล้วนะคะ ชุดนี้เป็น Ford Everest Sport นะคะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยาง Goodyear นะคะ สองห้าห้า ห้าห้า ยี่สิบ นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบสี่ นะคะ เส้นสีนะคะ ชัดเจนเลยชุดนี้นะคะ เส้นสีชัดเจนนะคะ ชุดนี้นะคะ เป็นล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ Ford Everest นะคะ นี่ สวยมากๆเลย ขอบ ยี่สิบ นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ สวยมากๆเลยนะคะ ชุดนี้ราคา สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ต่างจังหวัดนะคะ มีบริการจัดส่งได้ทั่วไทยเลย สามารถนำล้อเก่าของลูกค้านะคะ มาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยนะคะ นี่ นี่ ล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ Ford Everest Sport ขอบ ยี่สิบ นะคะ สวยมากๆเลย นี่ แวะมาเลือกดูสินค้าที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี เบอร์นี้ได้เลยจ้า นี่ ด้านหลังนะคะ นี่ใหม่มากเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ สวยมากๆเลย สามารถนำล้อเก่ามาแลกเทิร์นได้เลยนะคะ นี่ จะเป็นล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ หรือเป็น Ford เป็น Isuzu นะคะ เป็น Revo นะคะ นี่ แวะมาที่ร้านได้เลยนะคะ นี่ ชุดนี้ก็สวยมากๆนะคะ Ford Everest Sport นะคะ ขอบ ยี่สิบ สีดำเงานะคะ เส้นสีชัดเจนเลย นี่ เส้นสีชัดเจนนะคะ ชุดนี้ราคา สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วไทยเลย ชุดนี้ก็จะเป็น Isuzu นะคะ ล้อใหม่ป้ายแดง Isuzu ขอบ สิบแปด นะคะ มิว เอ็กซ์ นะคะ นี่ มาพร้อมยาง Bridgestone นะคะ สองหกห้า สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ เส้นสีชัดเจนนะคะ เป็นยางปี ยี่สิบสี่ นะคะ ชุดนี้ราคา สองหมื่นหกพัน บาทนะคะ นี่ นี่ เราก็จะมีเป็น Toyota Revo นะคะ ขอบ สิบเจ็ด นะคะ ชุดนี้เป็นล้อมือสองนะคะ พร้อมยางดันลอปนะคะ สองหกห้า หกห้า สิบเจ็ด นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ดอกยางหนามากๆเลย ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็จะเป็นล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ อีซูซูนะคะ ขอบ สิบแปด นะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยาง Bridgestone สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ เป็นยางปลายปี ยี่สิบสอง นะคะ ชุดนี้เส้นสีชัดเจนนะคะ ราคา สองหมื่นหกพัน บาทนะคะ นี่ นี่ แล้วก็จะมี Fortuner Leader ขอบ สิบแปด นะคะ ชุดนี้จะเป็นล้อมือสองเดี๋ยวนะ ล้อมือสองสภาพสวยเหมือนใหม่นะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยางมิชลิน สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ เป็นยางปลายปี ยี่สิบ นะคะ นี่ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ดอกยางหนามากๆเลย นี่ นี่ แล้วก็จะมีเป็นล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ มิตซูขอบ สิบแปด นะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยาง ยางใหม่ป้ายแดงนะคะ เป็นยางโตโยนะคะ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ เป็นยางใหม่ปีปลายปี ยี่สิบสอง นะคะ นี่ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ นี่เส้นสีชัดเจนเลย แล้วก็จะเป็นล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ Revo Rocco ขอบ สิบแปด นะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยาง Dunlop เอ ที สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบสี่ นะคะ นี่ ชุดนี้ราคา สามหมื่นแปดพัน บาทนะคะ เส้นสีชัดเจนเลย นี่ แวะมาที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องเฮอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี เบอร์นี้ได้เลยจ้า ร้านสัญญาการยางค่ะสวยมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ